แอร์จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวเนาะชื่อพานิพรชัยยงค่ะ ผู้แนะนำและเปิดโอกาสคือเอมรอนสุมาลีแซ่หมู หรือครูมิ้น ติ๊กต็อกทีวีนะคะ ภายใต้สายงานกุนซือแห่งความสำเร็จเอมรอนชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ Black Diamond คนแรกของโลก ท่านสิพัชชาพุนหิรันธนคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็เริ่มเลยนะนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจำเป็นและขาดไม่ได้คือ โทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้มือถือรุ่นไหน ใช้มากี่เครื่องแล้วนะคะ สิ่งสำคัญและจำเป็นที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะสามค่ายนี้นะคะ ค่ายตัว A ตัว T ตัว D นะคะ ค่ายสีแดง สีเขียวและสีฟ้านะคะ ตอนนี้ก็ยุบเหลือแค่สองสีแล้วนะคะ คนไทยเรานะคะมี หกสิบ ล้านคนค่ะ แต่ใช้บริการมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเบอร์นะคะ นั่นหมายความว่าหนึ่งคนใช้มากกว่าหนึ่งเบอร์จริงไหมคะ บางคนจ่ายค่าเน็ตค่าโทรนะคะ เดือนละสามร้อย สี่ร้อย บางคนก็จ่ายเป็นพันกว่า สองพันกว่านะคะ นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่าย เลิกใช้ก็ไม่ได้จริงไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ เม็ดเงินที่เกิดขึ้นมหาศาลขนาดนี้ในแต่ละเดือนแต่ละปี ไหลเข้าโครงข่ายเหล่านี้ค่ะ ค่ายสีเขียวและสีแดงนะคะ เห็นรายได้ของเขาแต่ละปีไหมคะ เป็นแสนเป็นล้านจากที่เราทุกคนนะคะ จ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ รายได้ตรงนี้นะคะ เป็นหมื่นล้านแสนล้าน มันเคยไหลเข้ามาหาเราสักบาทไหมคะ แล้วรายได้ตรงนี้นะคะ ไหลไปหาใครคะ ไปหาเจ้าของค่ะ เจ้าของรวยค่ะ นี่คือรายได้ของเจ้าของระบบ เจ้าของเทคโนโลยีนะคะ แล้วเราเติมเงินมือถือ เติมอินเทอร์เน็ต เพื่อที่มาเล่นสิ่งเหล่านี้ค่ะ แอปพลิเคชันต่างๆ โซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok และอีกหลายๆ แอปพลิเคชันบนหน้าจอมือถือของเรา และแอปเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ใช้นะคะ แต่คนทั่วโลกค่ะที่ใช้นะคะ ในขณะที่มีผู้ใช้เท่าไหร่คะ สี่พัน ล้านคนนะคะ ใช้บริการแล้วก็ทำให้เจ้าของรวยอีกนะคะ มาดูกัน มาดูกันนะคะ